สวัสดีครับกลับมาพบกับ Just One นะครับเป็นอีกวันหนึ่งที่ตลาดขึ้นมาใกล้ๆแนวต้านนะครับก็คงไม่ต้องกล่าวอะไรมากนะครับขอดูที่ 1,550 เหมือนเดิม นะครับแต่ก็ตามถ้ายังไม่ผ่านตรงนี้นะครับก็ให้ระวังไว้เหมือนกันหรือจริงๆแล้วเนี่ย 1,540 บวกลบตรงนี้ก็ค่อนข้างที่จะต้องระวังแล้วสำหรับกลยุทธ์วันนี้เนี่ยถ้าดูดีๆหน่อยนะครับก็ 1530 เป็นแนวรับสำหรับวันนะครับต่อไปก็ 1520 แต่ถ้าวันนี้เนี่ยไม่สามารถยืน 1530 ได้เนี่ยก็ให้ระวังมากขึ้นว่า 1550 อาจจะไม่ต้องขึ้นไปทดสอบก็ได้นะครับนะฮะก็ใช้เป็นกลยุทธ์ระยะสั้นเอาสำหรับช่วงนี้ว่า 1550 เป็นแนวต้านหลักที่ควรระวังไว้นะครับถ้าผ่านเมื่อไหร่เราค่อยไปดูกันอีกทีหนึ่งว่าจะยืนได้มั่นคงหรือเปล่านะครับถ้าวันนี้หลุด 1530 ก็ให้เริ่มระวังตัวมากขึ้นแล้วกันนะครับสำหรับหุ้น Just One ในสัปดาห์ที่แล้วคือ PLE นะครับหรือว่า Powerline หรือว่า Pearl นั่นเองก็ยังอยู่ในทิศทางที่พอใช้ได้อยู่นะครับเมื่อวานก่อนนะครับก็ขึ้นมานะครับเมื่อวานก็ดีดกลับขึ้นมาเหมือนกันแต่สุดท้ายก็มีอ่อนตัวเล็กๆในระหว่างวันแต่สุดท้ายก็ดูแล้วแนวโน้มรวมๆก็ยังอยู่ในแนวโน้มที่เราให้ไว้เมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับว่ายังอยู่ในทิศทางที่เป็นเชิงบวกยังไม่กังวลอะไรนะครับหลายท่านอาจเล่นทางเทคนิคก็ถ้าราคาขึ้นมาอย่างนี้หน่อยๆก็ขยับจุด stop loss ขึ้นมากันสักนิดนึงก็ดีเหมือนกันนะครับไม่ยึดติดกับจุด stop loss สัปดาห์แรกที่เราให้ไว้นะครับเพราะราคาหุ้นขึ้นต้องเลื่อน stop loss ขึ้นมานะครับสำหรับสัปดาห์นี้ Just One ก็นะครับก็หาหุ้นค่อนข้างยากเหมือนกันเมื่อวานเนี่ยหุ้นเล็กๆวิ่งกันค่อนข้างหวือหวาทั้งที่ตลาดเนี่ยเราแกว่งตัวในกรอบแคบๆนะครับก็ตามธรรมดาตลาดพักตัวตลาดรอจังหวะปัจจัยบวกยังไม่เข้ามาในตลาดนะครับก็ เล่นหุ้นกันแบบเก็งกำไรระยะสั้นกันซะเยอะนะครับหุ้นเล็กๆหุ้นเก็งกำไรขนาดกลางขนาดเล็กวิ่งกันหวือหวาวันนี้ผมก็เลยเอาสักตัวหนึ่งมาเหมือนกันนะครับแต่อาจจะมีเรื่องของการคาดการณ์ผลประกอบการเพิ่มด้วยก็ได้นะครับ วันนี้ผมเอาตัวแกลนนะครับตัวแกลนแอสเซทโฮเทลมานะครับซึ่ง ก็น่าจะเป็นลักษณะของการเก็งกำไรระยะสั้นนะครับหรือว่าเก็งกำไรเรื่องผลประกอบการไตรมาส 4นะครับหรือว่าผลประกอบการปีที่แล้วนั่นเองนะครับดูจากแนวโน้มระยะสั้นก่อนเลยนะครับสังเกตนะครับผมตีขอบกรอบสีขาวไว้ให้ก็คือกรอบแนวโน้มขาขึ้นระยะสั้น นะครับช่วงที่ผ่านมานะครับ สังเกตว่าราคาไต่ระดับอยู่ที่แนวรับของกรอบแนวโน้มนี้นะครับซึ่งแสดงว่ายังไงก็ตามถ้าไม่หลุดกรอบล่างเนี่ยนะครับหรือเส้นสีขาวข้างล่างเนี่ยราคาก็น่าจะเป็นลักษณะของ sideway up นะครับหรือถ้าเกิดว่า วันไหนขึ้นแรงๆหน่อยก็อาจจะวิ่งขึ้นไปหากรอบข้างบนเลยก็ได้ฉะนั้นผมให้แนวต้านไว้ที่ 2.8 นะครับเป็นระยะสั้นนะครับระยะสั้นก่อนนะครับ 2.8 ราคาปิดไปเมื่อวาน 2.28 นะครับก็ 2.26 2.20 ถึงระดับแถวๆนี้รับได้เว้นแต่ว่าจะต่ำกว่าเส้นสีขาวในวันนี้เส้นสีขาวเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณสัก 2.16 ฉะนั้นถ้าเห็น 2.14 2.12 อะไรก็ตามนั่นคือ หลุดเส้นนะครับหลุดกรอบล่างก็ควร stop loss ไป นะครับนะฮะเป้าหมายนะ 2.8 นะครับหรือถ้าเกิดวันนี้เปิดมาสัก 2.30 ยืนได้ก็น่าสนใจอยู่เหมือนกันถือว่าไม่แพงนะครับถือว่าไม่แพงก็เล่นเก็งกำไรนะครับระยะสั้นได้นะครับก็ถือขายหวังรอ3บาท 2.8 นะครับ ทีนี้เรามาดูภาพระยะยาวนิดนึงผมอยากให้ดูมุมมองระยะยาวของตัวหุ้น กลุ่มนี้นะครับนะฮะ กลุ่มท่องเที่ยวเนี่ยไม่แน่อนาคตข้างหน้าอาจจะดีก็ได้นะครับหรือว่ากลุ่มโรงแรมนะครับดูจากภาพใหญ่ของแกลนนะครับสังเกตว่าผมมีเส้นสีขาวไว้เหมือนกันที่2บาทนั้นหมายถึงว่าการยืนเหนือ2บาทไม่ว่ากรณีใดก็ตามนะครับเมื่อสักครู่เราบอกว่าถ้าเกิดหลุด 2.20 ลงมาหรือว่าเห็น 2.14 นั่นหมายถึงว่า stop loss แต่ถ้าดูจากภาพนี้เนี่ยจริงๆแล้ว 2.14 นี่อาจไม่ใช่ stop loss ก็ได้เราสามารถสู้ได้ถึง2บาทเรียกว่าลงทุนนะครับคนที่ถือลงทุนจริงๆหรือว่าอยากจะมองกันยาวๆหน่อยเนี่ยอะไรก็ตามถ้าหุ้นแกลนไม่หลุด2บาทถือว่าน่ามองไกลๆนะครับภาพนี้เนี่ยอย่างน้อยๆก็อาจจะมีไปลุ้นไฮเดิมแถวๆใกล้ๆ3บาทก็ได้แต่ถ้าเกิดหวังยาวนะสักหน่อยนะครับหรือว่าถือยาวกันไปเลยเนี่ย ตัว U ใหญ่ๆก็มีเป้าหมายอยู่ที่4บาทได้เหมือนกันอันนี้เดี๋ยวเราค่อยมาดูอีกทีนึงเพียงแต่ฝากภาพนี้ไว้ก่อนว่าตัวแกลนเนี่ยอะไรก็ตาม ถ้า2บาทไม่หลุดนะครับ2บาทไม่หลุดเนี่ยสามารถถือลงทุนได้นะครับถือลงทุนได้นะครับมองเป้าหมายค่อนข้างไกลเหมือนกันนะครับแต่เดี๋ยวเรามองดูระยะสั้นก่อนว่า 2.80 จะมาได้ไหมนะครับวันนี้จะมีโอกาสที่จะเก็งกำไรได้หรือเปล่ายืน 2.3 นี่ก็ยังเก็งกำไรต่อได้นะครับวันนี้สำหรับตัวแกลนแล้วก็ถือไปรอขาย 2.8 เล่นรอบนะครับแต่ถ้าเกิดใครที่คิดลงทุนจริงใน 2.8 ไม่จำเป็นต้องขายก็ได้นะครับก็ถือยาวๆไปเลยนะครับวันนี้สั้นๆหน่อยนะครับก็ดูตามที่บอกนะครับตลาดก็คงว่าไปแล้วนะครับหุ้นก็คง เล่นค่อนข้างระมัดระวังนิดนึงแล้วกันนะครับก็ตลาดถ้าจบรอบขึ้นมาก็คงลงเยอะนะครับวันนี้คงฝากไว้เท่านี้นะครับเดี๋ยวเรามาเจอสัปดาห์หน้าต่อโชคดีครับ
UOBKayHian, your trusted financial partner.